วันนี้เราจะมารีวิวที่ภูผาน้ำรีสอร์ทนะครับ ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เป็นรีสอร์ทที่ผมก็ไม่โอ้โหคือบรรยากาศดีครับ ไม่คิดว่าจะอยู่ที่ด่านซ้ายจะมีแบบนี้นะ ก็วิวก็สวยด้วยนะครับ อันนี้เป็น ห้องแบบดีลักซ์นะครับ ที่เราจะพามารีวิวกันนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ วิวด้านนอกนะฮะ ที่เรามองเห็นก็จะเป็น ทิวเขานี่ครับ อยู่ในภูเรือนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในอำเภอภูเรือ รีสอร์ทที่นี่ชื่อว่าภูผาน้ำนะครับ ดูห้องพักที่ภูผาน้ำ ห้องใหญ่มากนะครับ นี่ โอ้ลืมไปให้ดูกุญแจ สัญลักษณ์เขาจะเป็น รูปผีตาโขน แล้วก็ระเบียงด้านนอกนะครับ นี่เป็นสองห้องเชื่อมติดกันที่ระเบียงฮะ ด้านนอกเขาจะมีโต๊ะรับแขกชุดหนึ่งด้วย ให้เขาไปดูในด้านในห้องกัน ตกแต่งด้วยปีกไม้นะครับ แบบล็อกโฮม นี่เป็นห้องสองเตียงนะครับ ค่อนข้างใหญ่มากทีเดียว มันก็มีห้องน้ำในตัว สังเกตว่าการตกแต่งดูพื้นนะ พื้นก็จะมีส่วนที่เป็นไม้ด้วยนะครับ เนี่ยเป็นไม้ แล้วก็กรอบประตู หนังอะไรก็จะเป็นไม้ แล้วก็ในห้องน้ำครับ ตกแต่งด้วยหินแล้วก็ไม้นะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ดูอุปกรณ์อาบน้ำที่ให้มาก็จะมีสบู่ ยาสระผม มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะครับ ปลั๊กไฟในห้องน้ำมี แก้วน้ำพัตเตอร์บัตมีนะครับ นี่ก็จะเป็น หมวกอาบน้ำนะครับ มีกระจกอยู่ด้านข้างด้วย อันนี้มีกาแฟกับ กาน้ำร้อนให้ด้วย ปลั๊กไฟที่นี่ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ใช้ได้ทีเดียว มีรองเท้าแตะให้ด้วย มีเสื้อคลุมให้ด้วยนะครับ ที่แขวนเสื้อ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นห้องลง ห้องโล่งๆนั่นเทียนไล่ยุงแน่นอน ตู้เย็นครับ ดูดิ ตู้เย็นมีอะไร มีน้ำสองขวด นะครับ ปลั๊กไฟครับ ตรงนั้นมีปลั๊กไฟสองรู นะครับ นี่นะครับ ภูผาน้ำ รีสอร์ทที่ภูเรือนะครับ อีกห้องหนึ่งก็จะลักษณะคล้ายๆกัน อยู่ติดกันเอง ก็เนื่องจากว่าเรามาถึงที่พักกันช่วงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินดูรอบๆด้านนอกนิดนึงนะ ตอนแรกเข้ามานึกว่าค่ายลูกเสือ แต่ว่าสวยกว่านั้นเยอะนะครับ อันนี้เป็นหน้ากากผีตาโขนเข้ามาประดับตกแต่ง นะครับ เขาจะมีลานทำกิจกรรมอะไรได้ค่อนข้างหลายจุดเลยนะครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับที่นี่ ตรงนี้ก็มีสแตนที่ทำกิจกรรมได้เลยครับ รวมคนได้ได้เยอะ รองรับคนได้เยอะด้วยนะครับที่นี่ หลายห้องอยู่ เหมาะมากจะมาเที่ยวงานผีตาโขนนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้อำเภอด่านซ้าย เข้าเมืองไปนิดเดียวเอง เดี๋ยวเดินเข้าไปที่ดูที่ล็อบบี้เนี่ย เขาจะแต่งด้วยไม้ ก็เป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่ครับ ภูผาน้ำรีสอร์ทนะครับ ซ้ายมือจะเป็น เคาน์เตอร์ ที่ประชาสัมพันธ์นะครับ เช็คอินอะไรตรงนี้นะฮะ ล็อบบี้นะครับ เดินตรงไปก็จะเป็นห้องอาหารนะครับ เดี๋ยวเราเย็นนี้เราก็กินข้าวที่นี่เลยครับ เพราะข้าวเย็นเขาน่าสนใจมาก คือเป็นบรรยากาศร้านอาหารที่มีวิวสวย แล้วก็อาหารอร่อยใช้ได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ไม่แพงมาก ก็เลยคิดว่าไม่ออกไปกินไหนแล้ว ไม่ต้องไปหาร้านก็มากินที่นี่เลย ผมว่า work มากครับ นี่ครับบรรยากาศ โต๊ะอาหารริม วิวผานะครับ มองเห็นทิวทัศน์สวยงาม ตอนเช้าผมก็ตื่นนอนมา นี่มาถ่ายสระว่ายน้ำให้ดูนะครับ เพราะสระว่ายน้ำเขาก็น่าสนใจ ทำแบบลักษณะแบบกึ่งธรรมชาติ มีโขดหงโขดหินนะครับ อ่า แล้วก็ มีเหมือนทำเป็นเกาะแก่งเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้มีฟิตเนสให้เล่นด้วยนะครับ มีห้องสปานะครับ น่าเล่นมากนะครับ ว่ายน้ำไปเห็นวิวภูเขาสวยเลย เลยถ่ายหลายๆมุมให้ดู แล้วก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ ดูแลดีมาก ตอนเช้าดวงอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ ข้างล่างนี่เดินไปมันจะมี เทอเรสยื่นไปเพื่อจะชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เนี่ยสระว่ายน้ำนะครับ นี่ครับก็เดินลงบันไดมานะครับ เข้าได้หลายทางนะครับ เข้าทั้งจากด้านบนจากด้านล่าง ด้านล่างก็มีโต๊ะเก้าอี้นั่งอะไรเยอะแยะเลยนะ วิวสวยมากชมวิวได้ นั่นตรงนั้นเป็นห้องฟิตเนสนะ นี่ครับ มีเปิดน้ำ